อ่ะ สวัสดีครับผมช.วัชรพลนะครับจัดให้ชมเป็น part ที่สองนะครับสำหรับเจ้า Caterpillar สามหนึ่งสอง ดี แอล นะครับ พอดี เขาเริ่มขุดมาใกล้ๆแล้วเราจะถ่ายคลิปเดียวนะครับมาสกายเอาให้คุ้มหน่อยครับ เดี๋ยวจัดให้ชมสองคลิปเลยแล้วกันนะครับ สำหรับรถเก่านอก ลูกผสมยุคแรกๆนะครับของแคท ก็นานๆทีจะได้เจอตัวนะครับโอ้ ตัวนี้ก็ ทำการโกยทรายนะครับขึ้นกองสต็อกนะครับ เวลารถพ่วงเอา มาใส่นะครับจะได้ตักขึ้นง่ายๆนะครับยืนบนกองทรายตักโหลดใส่พ่วงสิบล้อสิบแปดล้อ สบายๆนะครับ เออนะครับเดี๋ยวถ่ายล้อครับเผื่อมีพ่วงเสียเตาเข้ามาเอาทรายนะครับเป็นพ่วงหกล้อนะครับก็คือจะเป็นรถ รถสิบสี่ล้อนะครับพ่วงสิบสี่ล้อ ตัวนั้นจะอยู่สามสิบหกตันนะครับเนื้อยี่สิบเอ็ดตัน ไม่รู้ว่าเสียเตาจะมาง่ายไหม โอ้ ไหลไปนู่นแล้ว เดี๋ยวเวลาสามหนึ่งสอง ดี แอล นะครับก็ มีกล้องมองหลัง อาร์มพิเศษ กีใหญ่ ช่วงล่าง แอล ซี นะครับนี่คือสเปคของเขานะครับแล้วก็เป็นห้องเก๋งรุ่นใหม่ แบบเดียวกันกับรุ่น E นะครับจริงๆก็ น่าจะเป็นต้นตำรับนะครับ ต้นตำรับ ก่อนจะเปลี่ยนถ่ายมาเป็นรุ่น E นะครับ สังเกตได้ว่าอาร์มพิเศษ สมัยก่อนจะรู้สึกว่าจะไม่ค่อยยาว อ่าไม่ค่อยยาวเหมือนปัจจุบันนี้นะครับปัจจุบันนี้รู้สึกว่าจะยาวกว่านี้นะ หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้มันจะมีรุ่นที่มีใบดันด้วยนะครับ ใบดันหน้า ถ้าเป็นโฉมที่มีใบดันหน้านี่มันจะหนักอยู่ประมาณสิบหกตันนะครับ หนักอยู่ประมาณสิบหกตันเลยนะครับ สามหนึ่งสอง ดี แอล นะครับ ช่วงล่างนี่ผมว่าน่าจะเท่ากันกับสามหนึ่งห้านะ น่าจะเท่าสามหนึ่งห้านะครับนะ อาจจะเล็กกว่าสามหนึ่งห้าอยู่หน่อยนะครับเพราะว่า ลวก carrier ล้อนำ sprocket ตัวเดินเขาใช้กับ สามหนึ่งสอง สามหนึ่งสามอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นสามหนึ่งห้าเขาจะใช้เท่ากับสองร้อยนะครับ โอ้ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับคูโบต้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ เอาไว้แต่งทางครับ อ่า สงสัยน่าจะพอแล้วมั้งครับ น่าจะพอแล้วล่ะ นี่ อาจจะไม่ยาวมากนะครับ part ที่สองครับคุณผู้ชม ถ่ายได้สี่นาทีนะครับน่าจะพอแล้วครับ <coughs> roller หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ roller เจ็ดลูกนะครับ ด้านบนก็จะใช้เป็น carrier สองลูกรองรับ track นะครับ โซ่ตึงเปี้ยเลยครับยังไม่ได้เร่งล้อนำมากเลยครับเนี่ย น่าจะตัดข้อนะครับคิดว่า <coughs> โอ้ น่าจะย้ายจุดหรือเปล่านะครับ เครื่อง สี่จุดสอง เก้าสิบเอ็ด พลังม้าครับ เก้าสิบเอ็ด พลังม้าควบคุมการทำงานด้วยหนึ่งพลังคน โอ้ ไปไหนเนาะ เอ็ม แปดห้า นึกว่าจะมาดันทรายช่วย รีวิวเข้าไปเมื่อประมาณสักสามปีที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นบุ้งกีฟันเรียบหรือเปล่านะครับเออผมก็ลืมนะครับนะ ไม่ได้เจอเขานานนะครับคันนี้ ตอนนั้นรู้สึกว่า ผมความรู้ความรู้สึกผมไม่คิดว่าจะเป็นรถ ในแถวยโสธรนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นรถต่างจังหวัดเอามาซ่อมนะครับ รู้สึกว่าจะเอามาเอามาทำแอร์ นะครับ ตอนนั้นนะเอามาทำแอร์ แล้วก็เอามาเปลี่ยนกระจกบานข้างๆนี่นะ น่าจะน่าจะกระจกแตกนะครับ ตอนนั้นนะ โอ้ช่วงล่างเขา เท่ากันแหละกับร้อยสี่สิบของโกเบนะครับ เท่ากันเลยล่ะ ไม่ได้ใหญ่เท่าสามหนึ่งห้าอะไรหรอก แต่มันดูใหญ่เพราะว่ามัน มันมันมันมี carrier บนสองเท่านั้นแหละครับ มันก็เลยดูเหมือนรถสองร้อยนะครับ มันแปลกตาว่าอย่างนั้นเถอะ ไม่ค่อยได้เจอนะครับสำหรับ Caterpillar นะ ก็อาจจะมี part สามนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเสี่ยเต๋าจะเข้ามาเอาทรายหรือเปล่านะวันนี้ แต่ต้องลองโทรถามก่อนนะครับ ถ้าถ้าไม่เข้ามาก็อาจจะมีแค่สอง part นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคลิปที่อยู่ในช่องเวอร์ชันสองนะครับ อืม โอ้ทรายสวยนะครับ เราซูมหน่อยครับ จอดยังยังไม่จอดครับยังไม่จอด เออ แต่ว่าถ้าเขาล้วงทรายเนี่ยอาจจะจัดอีกนะ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกัน เดี๋ยวผมอาจจะเว้นระยะห่างในการลงหน่อยนะครับเดี๋ยวถ้าลงทีๆคันเดียวกันคันเดิมเนี่ยเดี๋ยวเบื่อกันก่อนครับ พอดีก็ มามาไกลอยู่ครับมาไกลอยู่อาจจะ ขอให้คุ้มค่าน้ำมันหน่อยนะครับ